สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับออมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ออมมารวมรถอัลติสนะคะ มีทั้งเบนซินล้วนแล้วก็ตัวไฮบริดเลยนะคะ มีตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2021 เลย แล้วราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีคันไหนน่าสนใจมั่งเราไปดูกันเลยนะคะ มาเริ่มที่คันแรกเลย คันแรกนะ คันนี้นะคะ จะเป็น Toyota ALTIS นะคะ 1.6 ตัว G มาในโฉมปี 2019 นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดตัวรถด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ กระจังหน้าโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทานะคะ ด้านข้างตัวรถนะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัว คันนี้นะคะได้เป็นปี 2019 ภายในก็จะได้เป็นสี two-tone นะคะ ภายในจะได้เป็นสี two-tone นะคะ เบาะหนังนะคะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 155,000 โล วิทยุเดิมโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ได้เป็นแบบออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตของเขาเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีการแกะหรือว่าการไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบหมดเลย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วอัลติสนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ทุกคันเลยถาดรองเท้ามีให้ครบเลยนะคะ ด้านท้ายกันต่อเลยนะ ด้านท้ายก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดเลย ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า แล้วพื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เราก็มีให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ลูกค้า แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เป็น 1.6 ตัว G นะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนนะ รถไม่ใช่แท็กซี่ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน มาในช่วงปี 2019 แล้วราคา 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของคันที่ 2 นะคะ คันนี้นะ เป็น 1.6G เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคันนี้จะได้เป็นปี 2020 ภายในสีดำ ราคานะคะจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น เช่นเดียวกันนะ มาดูด้านหน้าเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ แล้วก็กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียม คันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัว มือเปิดก็ได้เป็นแบบ Smart Entry นะคะ ลูกค้าแล้วดูภายใน พวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่าโลเท่านั้น วิทยุเดิมโรงงานนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาด คอนโซลด้านหน้าสวยๆเลย ใครชอบ ภายในสี two-tone ก็จัดปี 2019 ได้ ใครชอบภายในสีดำล้วนก็จัดปี 2020 ได้นะคะ ลูกค้า ราคาต่างกันแค่ 20,000 บาทเท่านั้นเองนะ นี่พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแอร์ตอนหลังมีให้ครบ ด้านท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดนะ ตัวโลโก้ตัวอักษรอยู่ครบหมดทุกจุดเลย พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลย แล้วก็ด้านล่างนะ มาดู อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงาน นี่สำหรับคันนี้นะเป็น 1.6G นะคะ ปี 2020 แล้วราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่สวยๆเลย มารับชมคันสุดท้ายกันต่อเลย คันนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ เป็นตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันเลย คันนี้นะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.8 ไฮบริดตัวมิดนะคะ เป็นตัวรองท็อปนั่นเอง ปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทนะ มาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้าง ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังหน้าโครเมียมนะคะคันนี้ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ คันนี้ก็ได้ ล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดเงานะ เดิมโรงงานนะคะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะ ฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บาน ภายในโทนสีดำนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลนะ นี่พวงมาลัยสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้มีทั้ง cruise control นะคะ หน้าจอ touch screen มีกล้องถอยให้ด้วย เกียร์ได้เป็นแบบออโต้นะคะแอร์ออโต้นะ คันนี้สวยๆเลย ใครที่กำลังตามหารถไฮบริดราคาดีๆอยู่นะคะ ต้องรีบจัดคันนี้เลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าแอร์ตอนหลังมีให้ครบ ด้านท้ายนะคะด้านข้างตัวรถก่อนดีกว่านะเหรียญ3คมชัดเลย ไฟท้าย LED นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุด กล้องหลังติดตัวรถมีให้ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ แล้วเก็บของได้เยอะมากๆเลย เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบนะ3คันนี้นะคะพี่ๆใครชอบคันไหนก็ทักเข้ามาได้ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง3คันนี้จะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.6G แล้วก็ 1.8 Hybrid ตัวมิดนะคะ หากพี่ๆอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ นี่สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ